เฮ้ยกัดว่ะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแม่งดันคลื่นมาว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเสียงสวรรค์ ใช่ข้อชะโดที่ตามหาหรือเปล่า สวัสดีครับผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในรายการเซียนปั๊ป ฟิชชิ่งครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเฝ้าตกปลาชะโดกันอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้เซียนปั๊ป ฟิชชิ่งนะครับหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาก็จะเป็นการตกปลาชะโดอย่างเดียวนะครับว่าผมอ่ะก็คือเพิ่งเข้าวงการตกปลาชะโดนั่นเองนะครับก็เลยช่วงนี้มันเป็นหน้าคอกก็เลย อยากลองตกดูนะครับก็หลายๆคลิปนั่นแหละเห็นเห็นอยู่นะครับก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็วันนี้ก็มาทำคลิปกันอีกรอบนึงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมวันนี้ครับก็เป็นหมายเดิมนะครับจากคลิปก่อนที่เคยถ่ายมาเป็นหมายทุ่งนานะครับนี่ คือตอนนี้น้ำในนครนายกก็ยังลงไม่มากเท่าไหร่นะครับน้ำก็ยังท่วมนาท่วมอะไรบางที่อยู่เป็นหมายที่ผมเคยมาตกกับมิตรหลังตอนเอ็กกับมิตรหลังตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้ไปผมมาได้ไปตัวหนึ่งแล้วก็แกได้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้มาตกอีกเลยนะครับเป็นอาทิตย์อาทิตย์มั้งแล้วก็เมื่อวานผมเข้ามาตกกับแกอีกรอบหนึ่งก็คือเจอคอกเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เราก็เจออยู่คอกหนึ่งนะครับข้างหลังเลยนะครับผม ก็เลยแบบเปิดคลิปก่อนนะครับ วันนี้ครับอุปกรณ์ที่มาวันนี้ของเราก็นี่นะครับเป็นคันสปินกับ รอกหยดน้ำวันนี้ของพี่ไอซ์นะครับมิตรหลังแกให้ผมมานะครับอาบูกาเซียนะครับผม สภาพก็เขิกหน่อยเพราะว่าเมื่อวานลุยฝนกันกลับนะครับฝนเล่นเขาให้นะครับวันนี้ก็ไม่แน่นะครับผมนี่ฟ้าครึมๆนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเหยื่อบางตัวก่อนว่าเหยื่อที่เราใช้วันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมมา ตอนนี้เหมือนคอกมันจะวิ่งเข้าหาคนนะครับ เวลาที่ผมออกมาตกก็คือเวลาช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับช่วงเย็นๆมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ที่นี่ มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน มานะครับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้เป็นเหยื่อตระกูลกบขาเตะนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นของแก้คันนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับที่แรกกับปลามันกัดไปแล้วมันแหว่งมาหน่อยนึงนะแล้วทีนี้มันมันผมมองว่ามันไม่เฟี้ยวพอก็เลยดึงขาแม่งออกเลยคือพูดง่ายๆไล่เบาเหยื่อแม่งเลยนะครับแล้วก็นี่ที่กันสว่างทุกอย่างผมท่อหดอะไรล้นแม่งหมดเลยนะครับปังๆเลยนะครับแล้วก็นี่ทีเด็ดเลยนะครับตรงนี้ ที่อยู่ในท่อหดคือตะกั่วนะครับผมเอาตะกั่วมาพันแล้วก็เอาท่อหดลนนะครับถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าเหยื่อมันมีน้ำหนักไหมเหยื่อมีน้ำหนักนะครับถ้าตีในรอกของหยดน้ำของผมนะคือแม่งตีไกลชิบหายเลยแต่ว่ารอกอ่ารอกสปินผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันตีไม่ค่อยใกล้และอีกอย่างหนึ่ง มันใช้สายพีที่ใหญ่ของรอกสปินนะครับก็เลยทำให้ตีได้ใกล้ผมก็เลยต้องไล่เบาไม่ใช่ไล่เบาดิเพิ่มน้ำหนักมันนะครับในการตีไกลมากขึ้นแล้วก็วันนี้ผมก็เอามาอีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่รู้ของแก้คันหรือเปล่านะอันนี้เพิ่งทำใหม่ๆเลยดูดิรอยยังใหม่ๆอยู่เลย ท่อหดนะครับนี่ ตะกั่วใส่แม่งหมดเลยท่องทั้งหมดใส่หมดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเหยื่อในสภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เหยื่อแบบนี้ในการตกนะครับผม นี่คือกบตระกูลกบขาเตะเนี่ยแหละ จริงๆก็มีอีกเยอะครับเหยื่อนี่ ให้ดูเลยนะครับมัดเบดเอ้ยกบอะไรต่างๆนานามากมายมีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะต้องใช้อะไรที่มันพิสดารพิสดารนะครับ และแรกอย่างผมอาจจะใช้เป็นนี่แล้วกัน ผมขอเรียกมันไอ้เป๋แล้วกัน แต่จริงๆมันคือยี่ห้อการขอเอ้ยแก้คันนะครับ แก้คันนะครับผมไปหาใช้ได้นะครับ ไปหาซื้อมาใช้ได้ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไร แต่ว่าผมมองว่าเหยื่อเขาไอ้ยางแม่งเหนียวจริง จากใจคนใช้เลยนะครับ มา แต่อย่าหาทำอะไรพี่เล่นแบบผมแล้วกัน นะคุณผู้ชม ก็อย่างวันนี้คันของเราแม่งเป็นคันแต่งด้วยนะ ไกด์มันแตกมาสองตัวแล้วนะครับ น่าจะสะดุดสายหน้านะครับ สายหน้าเราเล่นใหญ่เวอร์เลยนะครับ เป็นสายหน้าห้าสิบปอนด์นะครับผม นี่ไกด์แม่งพังมาสองตัวนะครับ นี่ใครจะสปอนเซอร์เข้าก็มาได้นะครับ ก็ไงเดี๋ยวเราไปเริ่มตกกันเลยดีกว่า เห็นอยู่คอกนึงแหละคอกชะโดแน่นอนลูกแดงแจ๋เลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจออีกคอกหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเรา ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเป็นคอกปลาอะไรนะครับ แต่มองจากไกลๆอาจจะเป็นปลาช่อนนะ อันนี้ผมต้องมองให้ทั่วนะครับ ว่าเจอคอกไหนเมื่อวานเราเจอหลายอยู่ ไม่รู้มันเข้าตรงคลองหลักหรือเปล่านะครับ ปลามันไปทั่วได้นะครับ อยู่ในน้ำมันก็ไปไหนต่อไหนได้ แต่ผมจะลองตีคอกมันดูใหญ่มากมันน่าจะเป็นคอกปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย ผมเห็นลูกถ้ามองจากระยะผมนะ ผมเห็นว่าลูกมันออกดำๆนะครับ มา ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ คอกชะโดตีไม้แรก ถ้ามึงไม่แดก แล้วลูกมีอาการแปลกๆก็อาจจะเป็นคอกชะโดครับ นี่ลงกลางอกลูกเลยมา นี่ดูการขึ้นนะ นี่ลูกหายหมดเลยนะครับ คอกชะโดอ่ะคุณผู้ชมนะ ไอ้เหี้ยคอกชะโดอ่ะ หรือปลาช่อนวะ เอ๊ะผมว่าคอกชะโดว่ะเนี่ย อืมคอกชะโดคุณผู้ชม คอกชะโดว่ะ ไม้แรกผมแนะนำการตีนะตีผ่านคอกมานะครับ อย่างผมเมื่อกี้แม่งตีผ่าเปี้ยงว่ะ มันยังคงตกใจอยู่ เฮ้ยมีตัวปะเนี่ย มันมีตัวหรือว่ามันไม่กินวะผมไม่เข้าใจอะ เมื่อวานนะผมเจอประมาณสามสี่คอกที่มาตกกับมิตรหลังที่แบบเจอแบบนี้แล้วมันไม่กิน ผมว่ามันมีตัวเว้ยแบบนี้คือมันยังมีตัวนะความคิดผมนะ มันจะมีใครมาตกไปแต่ว่า ที่นี่มันเป็นทุ่งนาน้ำท่วมนะครับมันไม่ค่อยมีคนมาลงตกหรอกผมว่า หรือมันเจอเหยื่อไปแล้วเมื่อวานเหยื่อสีนะ ไม่แน่ใจว่ะเหยื่อมันใหญ่ไปหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะเจออีกข้างหน้าเนี่ย ตอนน้ำเยอะๆไม่น่าเจอชิบหายที่นี่เยอะๆนะครับ เจออยู่ไม่กี่คอกแต่ว่าตอนน้ำมันเยอะๆเจอแต่ตัวใหญ่ๆบอสบอสอ่ะเอาง่ายสามบวกสี่บวกอย่างเงี้ยผมก็ได้ที่นี่ใหญ่สุดคือสี่โลนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกตอนนั้น มา เราจะลองใช้ไอ้จิ๋วของเราในการลงไป ไม่ต้องเรียกขาเตะแล้วเรียกแม่ไอ้จิ๋วดีกว่า นี่ ทรงนั้นคือคอกชะโดล้านเปอร์เซ็นต์ครับหายไปละ ดำดิ่งสุปการังนะครับ ไหน ไม่กินงงมาก ตอนนี้เราเจอทั้งหมดประมาณสามคอก ไม่กินเลยสักคอกเป็นไรของมันวะป่า มาครับคุณผู้ชม เหมือนตอนนี้เรากำลังจะเจอคอกที่สี่นะครับ กี้มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมไม่รู้ผมกำลังดูอยู่ แต่ผมว่าใช่ว่ะการขึ้นเหมือนกันนะ อืมคอกคอกที่สี่คุณผู้ชม ชะโดปะวะ เฮ้ยกัดว่ะ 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 อุ้ยเหี้ย คนผมจะบอกว่าการหมุนซ้ายผมวัดไม่เป็น แต่มันอยู่แล้วล่ะ เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวหาผมติดเล่นอีก ส่วนก่อนคนก็บอกผมติดเล่น จนปลาหลุด นี่ถ้ามีคอกมีตัวแม่งแดกแล้วไม้แรกเนี่ยดูไว้ หลุดปะเนี่ย แค่มือเดียวด้วยโอ้โหค่อยๆค่อยๆ เรียบร้อยมา เฮีย เอาจนได้ นี่ครับคุณผู้ชม ถ้ามันมีตัวแม่งจะกัดอย่างนี้ไปไม้แรกเลย ผม ขออภัยที่แม่งวัดแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชม เยี่ยคันซ้ายไม่ได้มือหมุนซ้ายไม่ได้ใช้นาน เยี่ยแม่งวัดเนี้ย น่าน่าจะกดนะ เท่เลยเยี่ยมาเดี๋ยวให้ดูปลาก่อน ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่น่าจะสัก โลหน่อยๆนะครับไม่ถึงสองหรอกผมดูจากไซส์แล้วนะครับกินเหยื่อไอจิ๋วเรานะครับ ขาเตะจิ๋วของเรานะครับเดี๋ยว gripper จับเดี๋ยวดูสวยๆกันว่าเป็นยังไงนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูปลากันชัดๆนะครับ นี่ครับผม ปลาชะโดของเราที่ตกได้เมื่อกี้นี้นี่ครับไซส์ไม่ค่อยใหญ่สำหรับผมนะ นี่ครับถ้ายังไม่ปลดเบ็ดเราต้องระวังด้วยนะครับการตกปลาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วนี่เหยื่อจะหลุดอยู่แล้วนะครับนี่กิน วัดไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวผมจะดึงมันออก ครีมเหรอลืมไปหยิบครีมออกมาแล้วนะครับ ตกปลาต้องระวังอย่างเดียวคือเบ็ดนะครับถ้าพลาดมาไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เรียบร้อยครับ กินในจิ๋วของเรานะครับนี่เหยื่อแต่งปลาก็ต้องแต่งนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูปลากันนะครับนี่ ปลาของเรานะครับผม มา ผมเห็นเขาจับถ่ายรูปกันยังไงให้ดูเท่วะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ โอโปโอเคเรียบร้อย ผมมาเห็นเขาจับ เขาร้อยค้างไว้ที่ผมเคยเห็นนะ แต่ผมลองเอา gripper ออกผมกลัวเอา gripper ออกแล้วแม่งโดดตกน้ำดิเนี่ยลองระวังเหงือกนะครับเหงือกชะโดคมกริบเลยนะครับ เขาจับกันอย่างนี้ได้ป่าวะ อ่านี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราชะโดแต่งเหยื่อแต่งคนแต่งนะครับนี่มา โอเคเรียบร้อย คลิปหลังๆนี่คลิปนี้รู้สึกจะพูดเยอะสุดแล้ว ปลาอะไรต้องต้องดูก่อนว่า ตีไปเนี่ยปลาอะไร แต่ผมว่าน่าจะชะโดอ่ะ อยู่ในป่ามองไม่เห็นว่ะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแม่งดันคลื่นมาว่ะคุณผู้ชม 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 ไอ้เหี้ยแม่แม่งดันคลื่นมาหาเราตรงนี้เว้ย มันจะไม่กินเพราะอย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมปลามันดันคลื่นใส่คุณอะ โอกาสที่มันจะไม่กินณเวลาตอนเนี้ยคือแม่งเป็นศูนย์แล้วเว้ย เพราะมันเห็นคนแล้ว ดีภัยปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย แต่ว่ามันมันน่าจะกลับไปหาลูกมันไวอยู่ ดันขึ้นมาแล้วไม่กินนะผมมันน่าจะนั่งเมื่อกี้ที่ผมคิดคิดอะไรอยู่ไม่รู้ว่าอยู่เดินยืนเฉยเลย เข้าป่าไปแล้วมั้ง จริงๆเจอปลานะคุณผู้ชมอันนี้ผมพูดเลยปลาข้อ ทักษะการตกของผมนะอันนี้ผมใช้ทักษะตกปลาเดียวกับปลาช่อนนะเออ ถ้ามันไล่มาแล้วมันไม่ยอมกินนะ หลบแม่งเลยนั่งแม่งเลยให้มันไม่เห็นเราแต่เมื่อกี้ผมพลาดแล้วไปยืนให้มันเห็น ผมกลัวมันจะไม่กินนะเด็ อะไร รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองถ้ามันกินก็โอเค ระยะแค่นี้น้ำตื้นด้วยแต่ผมไม่เห็นตัวนะเมื่อกี้นะแต่ว่ารู้ว่ามันดันมา ไม่รู้ในกล้องจะเห็นป่ะดันดันดันมา กินมั้ยเนี่ยผมว่าไม่กินว่ะ โอกาสกินมันน้อยมากแล้วตอนเนี้ย โอกาสแบบ ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเท่ากับศูนย์แล้ว ผมนั่งเลยเมื่อกี้มันเห็นผมแล้วผมจะลองนั่งตกดู มันจะเป็นข้อกาดตกไงไม่รู้ ขอลองหน่อยดิ ดูคุณผู้ชมข้อกาดตกว่ะ โอ้โหหลุดว่ะ กล้องกระเด็นกระดอนหมดเลย โหเหยื่อผม ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ผมเรียกมันข้อกาดตกเลย โอ้มาแล้วไม่รู้ว่าใช่ข้อที่ผมตามหาไหม ยังแม่กัดเลยมาครับ ผมเปลี่ยนคันละ มันไม่ชินมือนะเมื่อกี้วัดทำท่าอยู่แล้วแต่มันไม่ชินมือนะครับ ลองเอาคันทีเด็ดของเราไป คันอันเนี้ยทุกอย่างแม่งแต่งหมดเลยลอกแม่งยังแต่งอ่ะบอกเลยคันเนี้ย เสียดายแม่งหลุด มันจะกัดซ้ำหรือเปล่าแค่นั้นแหละคุณผู้ชม ผมบอกแล้วตกคอกนะครับอย่างเมื่อกี้ไม้แรก เห็นไหมไม้แรกคือกัด บอกแล้วครับไม้แรกสำคัญเสมอ
One hour later.
อยากหาคนมาพันพายเรือให้เยอะ พายเรือให้มันตกสบายแล้วคนตกแม่ง หวานมอเตอร์ไกด์ทั้งตัวแจ๋วเลยเนี่ยมันไม่มี เอาไปตัวแรกเป็นขวัญกำลังใจแล้วก่อนตัวในกระสอบ ผมตกปลาคอกผมไม่ปล่อยนะนี่ผมบอกกัน เหี้ยแม่งไกลแล้วอ่ะ มาครับ โอ้ยมันใกล้เราอ่ะ ถอยมันก่อนถอยเบาๆ โอเค เป็นไปตามแผน ถ้าอย่างนี้ไม่กินก็ เริ่มเริ่มอาการบอดีอีกละ โอ้โหเหี้ยกิโลเนี่ยตัวนี้ จะอยู่ด้วยเว้ย ไปไม่ได้กัดสองที เปิดเบรกให้มันหน่อยนะ โอ้โหเสียงสวรรค์ อย่าหย่อนอย่าหย่อน แต่ตัวไหนต่อยแล้วกัน ไม่เกรงใจเขาก็ ข้างหน้าเราเอง เดี๋ยวนะตัวนี้ โอ้ย โรบอทของเรามาแล้ว กล้องเห็นไหม มาเดี๋ยวผมจะช้อนมันขึ้นแล้ว โอ้โหเหี้ยเดี๋ยวคันหักไม่ใช่อะไร ค่อยๆเล่น ลำก็ไม่ได้เดี๋ยวหลุด เฮ้ยเห็นตัวแล้ว เรียบร้อยมา โธ่ เอาจนได้ มา ให้ดูกันก่อน นี่ ไม่ค่อยใหญ่หรอกนึกว่าใหญ่นักใหญ่นะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เอาขึ้นมาจนได้ กินเหยื่อแต่งของเราเรียบร้อยนะ ให้ดูปลากันก่อน นี่นะครับ ถ้าชัวร์ก็คือชัวร์บอกแล้วนะครับ เมื่อกี้มันหมุนซ้ายมันก็ยังเก้ๆกังๆอยู่มา เออ กล้องอ่ะวางดีๆหน่อยนี่แหละอืม ผมบอกแล้วสปินน่ะมันช่วยแล้วครับผม ใช้จนมันชินนะ ว่าจะใช้กิ๊บ ไม่ต้องใช้แล้วหรอกของจริงเขาไม่ใช้หรอก ร้อยเหงือกแม่งเลย เว้ยเว้ยเว้ย เหงือกอะถ้าร้อยไม่ดีนะ ได้แผลนะครับเหงือกแม่งคม ปลาพวกเนี้ย เรียบร้อย ตัวนี้ผมว่าน่าจะสัก สองโลสามโลได้มั้ง เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตัวนี้ ถือว่าวันนี้ไอตัวนี้มันคือบอสของเราเลยแล้วกันเราเอามันขึ้นมาได้นะครับ ก็ไซส์ก็โอเคนะครับนี่ เข้าไปใกล้ๆกล้องจะทำให้เราดูใหญ่ขึ้น <laughs> นี่ มา เดี๋ยวปลดนั่งกัน กล้องก็จะดับ มาวัดไม่ทะลุเท่าไหร่นะเพราะว่าเบ็ดมันไม่ได้นั่นมาก อย่าอย่าอย่ากลัวแม่งหลุดชิบหายเลยกลัวแม่งตกน้ำผมว่าเคยมีประวัติก็คืองัดปลาขึ้นเรือแล้วแม่งโดดลงน้ำไปเว้ย ก็คือเบ็ดหลุดทุกอย่างหลุดหมดแล้ว เพื่อความชัวร์เดี๋ยว gripper หนีบไว้ก่อนแล้วกัน เย็นเดอร์มา เรียบร้อยครับ เบ็ดก็ นี่ก็มี เคยชำรุดมาแล้วล่ะเบ็ดมันงอไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็ยังโอเค เหยื่อแต่งทุกอย่างแล้วครับนี่ตะกัวที่กันสวะตัวเหยื่อเองคันแต่งลอกแต่งแต่ชัวร์ นะครับเอาไว้เจ้าตัวนี้เราขึ้นมาได้เรียบร้อยถือว่าวันนี้ mission นะครับนี่ สวยๆเลยครับ มา ใช่ข้อชะโดที่ตามหาหรือเปล่า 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 โอ้ยเหี้ยหลุด ไปส่งสายมันไม่ใช่มันกัดแล้วไปส่งสายมัน คอกเดียวกันมั้ยเนี่ย ขอลองก่อนดิมันกำลังกัดตกอยู่คอกเนี้ย โอ้ลงผิดทางไปไหนวะ เฮ้ยเหี้ย มีตัวให้หว่าอีกคอกหนึ่ง มัวแต่ไปมองทางขวาเมื่อกี้นี่ แย่เลยอย่างงี้ เสียเซลล์หมด มันอุตส่าห์กัดตามมากัดตั้งหลายรอบ พาลูกไปขึ้นไหนวะ เอาคอกไหนก่อนดีวะ เป็นคอกไหนขึ้นก่อนตกแม่งก่อนเลย มัวแต่ไปดูทางขวาเมื่อกี้นี่ ทางขวามีคอกหนึ่ง เฮ้ยนี่คอกนี้ออกแล้ว คอกเดียวกันหรือเปล่าวะแค่แยกฝูงออกมา ไม่แน่ใจ โอ้น่ากัดมากไม้นี้ เฮ้ยสองคอกพลาดเหรอวะหรือว่าคอกเดียวกันนะ ผมเริ่มไม่แน่ใจละ
One hour later.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผมว่ามันมืดเกินไปแล้ว <laughs> ดู ฟ้าฝนมานะครับ ก็ผมพายมาจะถึงที่เราเอาเรือมาลงแล้วก็ไม่เจอคอกนะครับ ก็วันนี้เอาง่ายนะ เราได้สองตัว แล้วก็อีกสองอันน่ะ ที่มันหลุดอ่ะผมไม่แน่ใจว่าคอกเดียวกันไหมแต่ว่า ผมว่าไม่น่าใช่คอกเดียวกันนะ ก็คือเอาง่ายนะได้สองหลุดสองวันนี้ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ก็ยังไม่ได้แย่มากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะรีบจบแล้วรีบกลับก่อน ตอนนี้เหมือนทำท่าเหมือนฝนจะมานะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Survival นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ